โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันในเกมสก้ากันเซิร์ฟนอกนะครับก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปได้ผ่านส่วนของเพจได้เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อาจจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันวันนี้นะฮะได้เวลาแล้วหลังจากที่เราเก็บเพชรมาได้ 60,000 นะฮะเซิร์ฟนอกนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชาการันตีเทพกันซึ่งนะฮะในวันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับแน่นอนผมสุ่มกาชาการันตีเทพ 20 ครั้งใช่ไหมเซิร์ฟนอกมันจะสุ่มได้ครั้งละอะไร10 เศษป่ะนะครับก็ต้องสุ่มประมาณ 20 ครั้งถูกไหมฮะก็จะต้องใช้เพชรอยู่ราวๆ 50,000 ได้นะฮะซึ่งผมมี 60,000 นะฮะแต่นะครับคุณอย่าลืมครับผมมีการันตี นะครับทุกๆ 25,000 ด้วยผมจะได้เทพการันตีอีก 2 ตัวนะฮะ ใน step 25,000 ตอนนี้ผม step 15,000 ยังไม่ได้กดนะฮะ แล้วพอกดทีก็ 25,000 ถ้าว่าผมกดกาชาวันนี้ 40,000 เพชรผมจะได้อีก 2 ตัวถ้าว่าผมจะได้หมด 3 ตัวเลยนะฮะซึ่ง Pokémon ที่ผมจะกดในวันนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมรอมาสักระยะหนึ่งนั่นก็คือนะครับที่วันนี้ผมอัดคลิปก็จะเป็นตัวนี้ นี่เลยเป็นยักษ์เขียวนั่นเองซึ่งยักษ์เขียวเนี่ยเราจะสุ่มทั้งหมดนะครับ20 รอบนะถึงจะได้เศษชิปครบนะฮะถ้าเราสุ่มไม่ครบหรือไม่ถึงเนี่ยสมมุติ เอาง่ายๆถ้าเกิดผมสุ่มมา10 ครั้งนะครับผมได้เศษชิป100ผมก็ต้องไปหาเศษทองอีก100นั่นเองซึ่ง มันก็ต้องมาแลกจากสีดำตรงนี้แหละนะครับตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันดีกว่าซึ่งโอเคเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟนอกเนี่ยผมยังไม่เคยสุ่มกาชาแบบเซิร์ฟนอกแบบนี้มาก่อนนะฮะเพราะว่า Pokémon เต็มใช่ไหมเพราะว่าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ บัตรฟักไข่ใช่คือผมไม่รู้ว่าบัตรฟักไข่เนี่ยมันใช้ได้จริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองกันวันนี้เลยจะได้รู้กันไปนะฮะ ก็ จากกาชาของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ14888นะครับผมจะได้เทพ1ตัวนะแต่ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะครับเรามาลุ้นกันซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเหมือนไอดีเนี้ยเคยสุ่มไปแค่2ครั้งเนาะครั้งที่3มันก็จะออกตัวที่มันไม่ค่อยเก่งมากหรอกแต่ว่า ตัวที่4อะดินะครับตัวขั้นถัดไปคือ 25,000เนี่ยมันจะได้ตัวที่เทพหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยแล้วกันผมจะสุ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า2488เนี่ยนะครับมันจะลดเป็นเพชร หรือลดเป็นตั๋วผมมีตั๋วประมาณ50ใบนะก็ต้องดูกันเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ครั้งแรกเลยครับ วันนี้แน่นอนเราได้เทพ3ตัวเลยนะ กดไปเลยครับ อ้าวเรียบร้อย ได้เป็นมังกี้มา1ตัวนะครับ อ้าวได้ยาจิรอนมา ได้คอนปัง จัดให้ครับโอนิซูซูเมะ โอเค ทุกคนเห็นไหมครับว่าเพชรไม่ลดนะ เพชรไม่ลดนะไม่ต้องตกใจนะครับ เพชรไม่ลดนะครับแต่ว่าตั๋วผมมันลดไปแล้วนะ <laughs> โอเค คือเนี่ยตั๋วผมเหลือจาก49เหลือ39นะครับคือตั๋วมันถูกหักจริงนะครับแต่ว่าในไอคอนที่มันโชว์อ่ะมันจะโชว์เป็นแค่เสียเพชรเนาะไอคอนโชว์เป็นเสียเพชร แต่ตัวตั๋วบัตรฟักไข่เนี่ยมันจะถูกหักล้างไปเองนะครับระบบมันจะรู้มันเองเพราะฉะนั้น ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ย ไม่เห็นเหมือนเซิร์ฟไทยเลยสุ่มกาชาทำไมตั๋วบัตรฟักไข่มีเป็น100ใบเลยแต่ทำไมไม่โชว์บัตรฟักไข่ขึ้นมาโชว์เป็นเพชรหลายคนก็ไม่กล้ากดนะฮะก็ในคลิปนี้ผมมาลองกดให้ดูจะได้หายข้อสงสัยนะโอเค 3-4 นาทีแรกนะครับมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะโอเคจบแล้วนะครับว่า ตั๋วบัตรฟักไข่สามารถใช้แทนเพชรได้จริงๆแต่มันจะไม่โชว์ขึ้นมาเฉยๆแต่เวลาเรากดมันหายไปจริงโอเคไหมเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็จะใช้เพชรน้อยมากนะฮะผมจะใช้ตั๋วฟักไข่ไปก่อนทั้ง49ใบมาดู10ครั้งรอบที่2ครับจัดไป จัดไปนะฮะ ได้เป็นตัวอะไร Puzzle แล้วเป็นตัว Beedle และเป็นตัวคาบัญญานะครับ ผ่านไปแล้ว20ครั้ง2รอบถัดไปครับ10ครั้งรอบที่3ได้เป็นอะไร คาบัญญามึงมาอีกแล้วนะฮะ มังกี้มาอีกแล้วโอ้โหเกลืออะไรขนาดนี้ ต่อนะครับครั้งถัดไปนะฮะจะเป็น2488ครั้งที่4ครับจัดให้ จัดให้ ผมว่าอยากได้เลคอซ่ามากนะครับแม่งไม่รู้จะได้ป่ะ ได้ตัวหัวเหล็กไปคานิดอส เฮ้ย ซานดิส โอ้โหไม่เอาได้ไหมบีเดิลอีกแล้วโอ้โหตายอ่ะเฮ้ยคาโบโตะโอเคตัวนี้หายากมากอ้าว แซนอาโรราครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ผมจะบอกว่าอะไรนะ บัตรฟักไข่เนี่ยเราใช้ไปแล้ว40ใบใช่ไหมครับเราจะเหลือแค่9ใบซึ่ง9ใบเนี่ยมันสุ่ม10ครั้งไม่ได้นะครับ ก็จะต้องเอา9ใบเนี่ยโฮนไว้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากดครั้งถัดไปเนี่ยมันจะ ใช้ในส่วนของเพชรแล้วล่ะนะครับรอบที่5นะไปรอบนี้จะเสีย2488นะครับไม่ได้เสียบัตรฟักไข่แล้วจัดให้ครับเอ้า Pokémon เต็มเดี๋ยวผมไปเคลียร์แป๊บหนึ่ง ไปเคลียร์มาเรียบร้อยแล้ว2488รอบนี้จะลดแล้วนะครับ กดไป จะเหลือประมาณ 57,000 58,000 ประมาณนี้ เอาละครับสุ่มกาชา อ้าวอย่าค้างสิครับจัดมาเลย มาแล้วครับ เฮ้ย เทอราคิออน เฮ้ย ออกก่อนการันตีเหรอ เดี๋ยวไอ้นี่มันเทพตัวไหนวะ เดี๋ยวก่อนได้เทอราคิออนเหรอ เอาดีๆดิ เอาออกก็เหรอ เฮ้ย ชาวเวอร์ส โอ้ได้ตัวชับเพชรมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ไง เฮ้ย เพชรมันหายไปจริงๆด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ผมกดแค่ครั้งเดียวมันเด้ง2ได้ไงวะ เดี๋ยว ผมกด2488ไปครั้งเดียวนะครับ เมื่อกี้ผมมีเพชรอยู่ 60,000 ใช่ไหม ถ้า2488ผมก็ต้องเหลือประมาณ 56,000 57,000 หรอ อ๋อ มันใช้ผสมกันป่าวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ รอบสุดท้าย เอ้า ตั๋วก็ยังไม่ได้ใช้ครับ เอ้า มันเบิ้ลเป็นการันตี ผมไปกดเบิ้ล2แล้วเนี่ย โอ้โห เวรกรรม ตอนนั้นมันถึงติดเป็นเด้งไปวะ ผมก็งงเหมือนกันนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ID เนี่ยผมสุ่มกาชาการันตีเทพครบแล้วครับ 3 ครั้งก็จะเป็น 5,000 แรกนะครับ แล้วก็ 5,000 ที่ 2 แล้วก็จะเป็น 15,000 อันนี้คือจบแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยทุกๆ 25,000 เนี่ยเราจะได้เทพการันตีที่มีโอกาสได้ตัวอื่นๆแล้วนะครับ จะไม่ใช่ 16-17 ตัวที่มันออกบ่อยๆแล้วนะ อย่างเมื่อกี้เทอราคิออนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ออกบ่อยๆเหมือนกัน เพราะนั้นเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเนี่ย24960เนี่ย เราจะเป็นตัวที่แรแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ผมกดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยจำไม่ได้ กดไป6ครั้งนะครับ เราจะต้องกดทั้งหมดกี่20 ครั้งเลยนะโอ้โหใช้เยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามากดกันดีกว่าต่อเนื่องกันเลยวันนี้คลิปยาวหน่อยนึงนะครับ2488ครับครั้งที่7ครับ จัดไป ได้เนทีโอมาครับ มูม้าครับต่อด้วยตัวน้ำแข็งไอ้ตัวนี้ดีครับ อ้าวตัว เกาพินนะครับตัวพิษนะฮะ เรียบร้อยถัดไปครับลุยกันต่อเลยผมได้ไปแล้ว1ตัวนะครับเทอราคิออนแต่วันนี้ผมได้ยักษ์เขียวอยู่แล้วเป็นตัวที่2ถูกไหมครับเดี๋ยวเรามาดูเทพการันตีตัวที่3กันว่าจะเป็นตัวไหนอะ จัดไปครับ ป๊าบเข้าไปครับเอ้า3มาเนี่ยโอ้โหออก2ตัวเสียของสุดๆนะฮะตอนนี้ เราสุ่มมาแล้ว8ครั้งครับเราไปดูครั้งที่9กันครับ เอาประมาณเต็มอีกแล้ว เรียบร้อยนะครับจัดไป มาลุ้นโอ้ได้ผีแล้วอ่ะ โอ้โหได้แซนปกติเว้ย โอเคตอนนี้นะครับกดมาแล้ว10ครั้งมา9ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามากดครั้งที่10กันต่อนะฮะ มาครับกดกันรัวๆได้ตัวไหนวะเนี่ย อุ้ยเอ้ยไปไอ้นั่นนี่หว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวได้ร่างไหนเนี่ยร่าง2เลยเหรอ อุ้ยหูดัสคูครับ บัตรจับ2ใบนะตอนนี้ผมกดมาแล้ว10ครั้งนะครับ นี่คือกาชา10ครั้งของผมนะฮะ10ครั้งแล้วนะครับ10ครั้งแล้วตรงนี้ก็ใช้ไปแล้ว 15,000 นะครับโอ้โห เอาละนะครับไปกันต่อครับครั้งที่11ครับ มาครับผม กดกันรัวๆกดกันต่อเนื่องพาวา ปาบก็ให้ครับเป็นเจ้า แมลงมุมน้ำ แล้วก็เป็น อะไรอ่ะมันชิโน่ครับ แล้วก็ต่อด้วยกาวปิ้น ก็เกลือเหมือนกันนะเนี่ย ต่อมาครับไปกันต่อเลยครับครั้งที่12 Pokémon เต็มอีกแล้วครับ ต่อครับลุย คลัง Pokémon เต็มบ่อยมาก เอ้าได้สกอร์ปิโอมาสกอร์ปิโอนี่มา นี้จะเป็นผมจำชื่อไม่ได้ว่าอีกาดำ นะกี่ครั้งแล้วตอนนี้ โอ้โห12ครั้งจัดไป13จะได้การันตีเทพแล้วเว้ย เนที เฮ้ย ไอตัวพิษนี่นะ อ้าวจือทาจาเอ้ยอย่างที่ เฮ้ย ตอนนี้ผมได้เทราคิออนไปแล้วนะครับแล้วผมก็ได้เศษชิป เจ้ายักษ์เขียวมาเกือบครบแล้วนะฮะตอนนี้ผมได้การันตีเทพมา2ตัวแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่3ครับจากการเนี่ยการันตีที่เหลือเนี่ยมา เอาเต็มอีกแล้ว มาดูกันต่อครับ มาลุ้น อุ้ยเดเนเน่ ลุ้น มังกี้ แล้วก็เป็นกิลกาด โอเค เหลืออีก 5,000 ครับจัดต่อครับกดอีก2ครั้งก็การันตีแล้วเนี่ยมาครับ ตัวอะไรอีกรอบนี้ เฮ้ยไม่มี Pokémon เลยเหรอหูว่ามันมังกี้ครับ โอ้โห บ้าโธ่อ่ะนะครับอีกครั้งหนึ่งมาจัดไป ได้ตัวอะไร เฮ้ยได้ตัวกระต่ายครับ เอ้ยหูได้ตัวนี้อีกแล้ว โอ้ยได้เคลปมาครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนกฮูกครับ เอาละครับตอนนี้ เรากำลังจะได้การันตีตัวที่3แล้วนะครับ ตอนนี้เราสุ่มไป16ครั้งแล้วนะครับแล้วก็เพชรเราใช้ไป 30,000 แล้วนะฮะ ก็ได้ของตามนี้เลยนะ คนนี้ครับตัวถัดไปครับ เทราคิออนเราได้แล้วใช่ไหมครับ ยักษ์เขียวเนี่ยเราจะได้แน่นอนต่อมาเป็นตัวเทพตัวที่3ครับเราสุ่มรอบนี้เนี่ยจะได้เทพตัวที่3นะครับมาลุ้นกัน ขอดีๆ โอ้ Pokémon เต็มอีกแล้ว เอาละครับรอบนี้การันตีเทพตัวที่3ครับ จัดไป อะไรเนี่ย monster เต็มเหรอ ผมว่าพี่ก็ไปเคลียร์กระเป๋า Pokémon มาแล้วนะฮะ มาครับสุ่มกันต่อนะครับรอบนี้การันตีเทพแน่ๆนะครับเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวไหนนะ มาครับ ขอดีๆสักตัวหนึ่งเหอะ เฮ้ยดิวิทินี่ว่ะ เฮ้ยก็โอเคนะครับวิทินี่ผ่านด่านดีนะ โอเคถือว่าได้โอเค เทอราคิออน วิทินี่นะครับการันตีเทพ2ตัว ที่เหลือมันก็จะ reset นับใหม่ที่ 25,000 เหมือนเดิมนะครับเนี่ยตอนนี้มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ เนี่ยมันก็ต้องนับใหม่ครับอยู่ที่ 22 ถ้าเกิดผมสุ่มต่ออีก 22 ผมก็ได้อีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่ารอบนี้ผมจะสุ่มถึงแค่การใช้เพชรแค่ 20 ครั้งเท่านั้นนะฮะตอนนี้เราจะสุ่มอีก 3 ครั้งนะครับจนกว่าจะได้เศษครบนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มให้ครบ 3 ครั้งกันนะครับต่อมาครับต่อเลยครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18ดิ มาครับสุ่มกาชา 18 ครั้งที่ 18 แล้ว โอ้โหได้ฉลามมาเว้ย ป๊าบก็ให้ครับเป็นจิวทาริส ร่าง2ด้วย แล้วก็ตบด้วยชาวเวิร์สอีกแล้วนะฮะ เอาล่ะครับตอนนี้กี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ผมต้องคอยออกมาดูอยู่เกินนะอีก2ครั้งครับ อีก2ครั้งก็ประมาณ 5,000 เพชรจัดไปครับผมเรียบร้อยยังดีนะเหลือเพชรตั้ง 20,000 นะฮะเอ้ยได้ตัวดอกไม้มาครับ ตัวเห็ดนะเฮ้ยทาบูเนะโอ้โห เฮ้ยได้ป่าเดี๋ยวนี้ป่าตัวนี้หายากครับ เฮ้ยแม่งออกอีกแล้วตัวเนี้ยโอ้โหมาจังเลย ไม่ได้รับเชิญเลยครับ <laughs> ตอนนี้เราสุ่มไป19ครั้งนะครับนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่ผมจะสุ่ม เพื่อที่จะเอาเศษให้ครบนะฮะ จบที่2488แล้วรอบหน้าในการันตีเทพจะเหลือแค่ 15,000 นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาหาอีกทีว่าเราอยากได้ช่วงไหน เต็มอีกแล้วนะฮะเต็มตลอด ไปเคลียร์เรียบร้อยนะครับรอบนี้ครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เอาเต็มอีกแล้วเหรอ ต้องใช้เพชรซื้อ กล่องช่องว่างในกระเป๋า Pokémon นะฮะสุดท้ายครับ20 ครั้งวันนี้กาชา กูเรกู แมงมุมน้ำ ตบด้วยแบ็กกี้ ต่อด้วยเวลโอ้ยตัวนี้ดีครับเรียบร้อยนะครับผมสุ่มครบแล้วนะฮะ20 ครั้งโอ้โหเป็นการสุ่มกาชาที่นานมากครับปกติเล่นเซิร์ฟไทยมันสุ่มแค่10 ครั้งก็ได้ครบแล้วใช่ไหมแต่ว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยมันสุ่มถึง20 ครั้งนะครับทั้งหมด 50,000 เพชรนะครับก็ประกอบไปด้วยเพชรเนี่ยผมใช้ไป 40,000 นะเพราะว่า อีก 10,000 นึงเนี่ยมันเป็นบัตรฟักไข่นะฮะบัตรฟักไข่เนี่ยผมมีประมาณ40 ใบก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 10,000 เพชรเพราะนั้นเนี่ยก็ประหยัดไปได้ 10,000 เพชรนะ โอเคก็มารับของกันนะครับนี่ก็คือยักษ์เขียวที่ เราต้องการมันนะครับเอามาทำเป็นทีมบินนั่นเองนะตรงนี้รับไปเลยครับเศษชิปทั้งหมด200นะฮะ กับการสุ่มกาชานะครับ 50,000 เพชรนะครับ20 ครั้ง 50,000 เพชรนะฮะ โชคดีมีส่วนลด 10,000 นะบัตรฟักไข่ช่วยไว้ได้นะครับตอนนี้เหลือเพชรอีกเยอะเลยฮะ ยังเต็มที่อยู่นะครับเพชรเหลือเยอะ รางวัลใช้เพชรเนี่ยจะอยู่ที่ 40,000 นะครับรับไปเลย อย่างที่บอกวันนี้เราใช้ไปแค่ 40,000 นะแล้วก็ตั๋วบัตรฟักไข่อีก 10,000 นะครับบัตรฟักไข่คือเกลี้ยงเลยนะ เรียบร้อยนะครับโอ้โหได้มาจุกๆเลยนะฮะเศษชิปอะไรต่างๆนานาเพียบนะฮะตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวไล่ดูนี่ครับตรงฉาดนี่โอ้โหนั้นเดี๋ยวเราเรียกเลยไหมผมก็จะลองเรียกดูนะ refresh สักทีหนึ่ง เอ้ยนี่ใส่อะไรวะเนี่ย reset ก็ไม่มา โอ้โหนั้นเรียกเลยดีกว่าครับ มาครับเดี๋ยวผมจะเรียกเจ้ายักษ์เขียวออกมาครับจัดมาเลยครับ วันนี้ได้เทพ3ตัวครับนี่มาครับทอร์ดาดัส นี่อย่างเท่เลย ฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับ จบสักทีนะฮะในส่วนของ สุ่มกาชาการันตีเทพครับวันนี้ผมสุ่มทอร์นาดัส นะครับได้เป็นตัวการันตีนะครับทั้งหมด20 ครั้งนะครับ 50,000 เพชรนะฮะก็คือ 40,000 เพชรบวก 10,000 บัตรฟักไข่นะฮะถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็การันตีเทพอีก2ตัวที่พ่วงมาเนี่ยก็คือเทราคิออนกับวิทนี่นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ Pokémon อื่นๆนี่อีกเพียบนะฮะถามว่าดูจากตรงไหนก็ มาดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับผมได้ Pokémon อีกกี่ตัว นับกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 ตัวครับเทพการันตี3ตัวนะฮะวันนี้แล้วก็ Pokémon ทั่วๆไป24ตัวนะครับเยอะที่สุดแล้วเท่าที่เคยสุ่มมานะฮะโอ้โหเป็นการสุ่มกาชาที่นานมากครับจบที่ 50,000 เพชรนะฮะแล้วได้ตัวละครที่ต้องการมาพอดีนะฮะโอเคก็ ประมาณนี้นะครับก่อนจะจากกันครับรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้ว